ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาข่าวแรกของเราในวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาสรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากันพอสังเขป หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลกลับมาลงสนามเป็นเกมแรก หลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติ ด้วยการบุกไปเยือนถิ่นโมรินิวสเตเดียมของทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ เมื่อทีมของเยอร์เกนคล็อปมีปัญหาในการจัดทัพลงสนามพอสมควร จากการติดโทษแบนของทางเวอร์กิลฟานไดปะกลักกัปตันทีม เช่นเดียวกันกับทางอิบราฮิมาโคนาเต้ที่ยังไม่ฟิตเต็มร้อยหลังจากเพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บทำให้เขายังไม่พร้อมจะลงเป็นตัวจริงในทันที รวมถึงทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวเก่งของเราที่ก็ยังรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นทำให้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทีมเราเมื่อคืนนี้ประกอบไปด้วยอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ลงเฝ้าเสาได้ตามปกติ แนวรับสี่คนเลือกใช้ดาวรุ่งอย่างทางจาเรลควันซาออกสตาร์ทเป็นปะกลังตัวจริงจับคู่กับทางโจเอลมาติฟเซนเตอร์ฮาล์ฟมากประสบการณ์ ขณะเดียวกันก็มีการถ่างเอาทางโจโกเมสมายืนเป็นแบ็คขวาจำเป็นส่วนแบ็คซ้ายยังคงเป็นหน้าที่ของทางแอนดรูโรเบอร์สันเหมือนเดิม แผงมิดฟิลด์สามคนให้ทางอเล็กซิสแมคอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาทำหน้าที่เป็นตัวรับคอยตัดเกมอยู่หน้าแผงแบ็คโฟร์โดยมีทางเคอร์ติสโจนและโดมินิกโซบอสไลปั้นเกมอยู่ที่กลางสนาม ขณะที่สามประสานแดนหน้าก็ให้ทางโคดี้กักโปกลับมายืนเป็นตัว false nine ตรงกลางเหมือนเดิมโดยที่มีทางโมฮัมเหม็ดซาลาและเดียโกโชตาทำหน้าที่คอยปั่นป่วนบริเวณริมเส้นทั้งสองข้างนั่นเอง เริ่มเกมมาได้เพียงเจ็ดนาทีก็เป็นทางวูฟที่พังประตูออกนำไปก่อนได้อย่างรวดเร็วจากจังหวะที่ทางเนโตโชว์ความพริ้วลากแหวกไปจนกระทั่งถึงสุดเส้นด้านซ้ายก่อนจะเปิดบอลเลียดกลับมาที่เสาไกลให้ทางกวางฮีชานแปบอลเข้าประตูไปกลายมาเป็นลูกยิงขึ้นนำของเจ้าบ้านตั้งแต่หัววันเรียกได้ว่าช็อกบรรดาเดอะค็อปทั้งสนามไปตามๆกันที่ออกสตาร์ทได้ไม่ดีอีกแล้วครับท่าน อย่างไรก็ตามเราก็มาตามตีเสมอได้สำเร็จในนาทีที่ ห้าสิบห้า ของการแข่งขันเมื่อแนวรับของทางวูฟเองก็เคลียร์บอลกันไม่ดีจนมาเข้าทางทางโชตาไหลบอลต่อให้กับทางซาร่าที่อยู่ทางด้านขวาก่อนจะปาดบอลกลับมาให้ทางกักโปที่อยู่เสาไกลรออยู่แล้วได้จิ้มเข้าไปซุกก้นตาข่ายอย่างง่ายๆในกรอบหกหลาส่งให้ทีมของเราได้ประตูตีเจ้าสกอร์กลับมาเท่ากันอีกครั้งที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้ว ต่อมาก่อนหมดเวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น ลิเวอร์พูลก็พลิกสถานการณ์กลับมาแซงขึ้นนำได้สำเร็จ เมื่อทางวูฟเปิดเกมไม่ดี โรเบอร์สันสามารถเก็บบอลได้ ก่อนจะฝากบอลไปให้กับซาร่าและไหลคืนกลับมาให้ดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์ สอดตัวขึ้นมายิงที่เสาแรก รอดตัวทางโจเซ่ซาเข้าประตูไปทำให้ทีมของเราพลิกกลับมาเป็นฝ่ายขึ้นนำ สองประตูต่อหนึ่งในช่วงเวลาสุดสำคัญ จากนั้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีแรก ทีมของเยอร์เก้นคล็อปก็มาทำประตูตอกฝาโลงได้สำเร็จอีก เมื่อซาร่าเปิดบอลจังหวะแรกไปติดแนวรับของทางเจ้าบ้าน เลยรอจังหวะให้ทางฮาวิเอลเลียตตัวสำรองวิ่งหาช่องยิงด้วยซ้าย บอลพุ่งปิ้นปิ้นฉลับอูโกบูเอโนชนเสาแรกกระดอนเข้าประตูไป ทำให้ทีมของเราปิดเกมคว้าชัยชนะไปได้อย่างสวยงาม สามประตูต่อหนึ่ง ทีนี้เรามาดูข่าวแรกของวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของทีมเรากันก่อนเลย หลังจากเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับว่าผลการแข่งขันในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาวางแผนเอาไว้ และลูกทีมเองก็ทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน จนเป็นเหตุให้เป็นฝ่ายตามหลังทางวูฟก่อนที่เราจะมาเร่งเครื่องในช่วงเวลาครึ่งหลัง จนพลิกสถานการณ์กลับมาแซงคว้าชัยชนะได้สำเร็จ เก็บ สาม คะแนนสุดสำคัญยังคงรั้งในอันดับที่ สาม ของตาราง ตามหลังจ่าฝูงอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่ สอง คะแนนเหมือนเดิม เราต้องเล่นกันให้ดีกว่านี้ในครึ่งเวลาแรก แต่เรากลับไม่ได้ทำเช่นนั้นนะ คล็อปกล่าว อย่างไรก็ตามเรากลับมาทำได้ดีในครึ่งเวลาหลัง ซึ่งเรียกได้ว่าอาจจะเป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดในการตอบสนองมันออกมา ในครึ่งเวลาแรกเรามีปัญหาในเรื่องของสภาพร่างกาย เราไม่เฉียบคม เราทำได้ไม่ถูกต้อง เราพยายามหาว่าใครบ้างที่พร้อมจะลงเล่นหลังการพักเบรกทีมชาติ มันไม่มีทางเลือกที่สมบูรณ์แบบ ข่าวดีก็คือมันจบไปแล้ว และผมก็ไม่คิดว่าเราจะเล่นได้แย่กว่านี้อีกแล้ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในครึ่งเวลาหลังค่อนข้างจะเยอะ ทั้งในเรื่องของแท็กติกและร่างกาย ครึ่งเวลาหลังเราสามารถ control เกมเอาไว้ได้แบบหมดจด มันคือเกมที่ดีมากนับตั้งแต่ตอนนั้น เราสมควรที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในที่สุด เรายิงประตูตามตีเสมอได้ เราคุมเกมไปเรื่อยๆ และพยายามที่จะคว้าชัยชนะ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่สำคัญ คุณภาพในม้านั่งสำรองของทีมเรามีส่วนช่วยเหลือได้เยอะมาก คุณภาพของนักเตะในสนามเองก็เช่นเดียวกัน แม้ว่าลูกทีมของผมอาจจะมีปัญหาในการโชว์มันออกมา แต่ผมก็แฮปปี้กับขุมกำลังที่เรามี ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของหนึ่งในฮีโร่ของทีมเราเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางแอนดรูโรเบอร์สันที่เป็นคนปลดล็อกประตูแซงขึ้นนำให้กับทีมของเราได้สำเร็จจากการประสานงานที่ยอดเยี่ยมกับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์จนเราพลิกเกมกลับมาได้ ผมคิดว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากตอนพักครึ่งเวลานะโรเบอร์สันกล่าว มันไม่ใช่แค่เรื่องของนักเตะที่อยู่ภายในสนามเท่านั้นแต่ยังรวมถึงระบบการเล่นและความเข้าใจในเกมอีกด้วย เราสามารถกลับมาพร้อมกับคำแก้ตัวในครึ่งเวลาแรกอย่างว่าเราเพิ่งกลับมาจากช่วงพักเบรกทีมชาติและนักเตะหลายคนก็ต้องเดินทางไกลแต่เราไม่ได้คิดที่จะใช้ข้ออ้างเหล่านั้นเลยเพราะความจริงก็คือมันเกิดจากการเล่นที่ผิดพลาดของเรา ผมคิดว่าฟอร์มการเล่นของเราเมื่อกลับมาลงสนามในครึ่งเวลาหลังน่าประทับใจมากนั่นแหละคือสิ่งที่เราสมควรจะได้รับแล้วการทำประตูได้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆหรอกนะดังนั้นคุณย่อมที่จะต้องมีความสุขกับมัน เมื่อคุณยิงประตูได้มันจึงเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะเมื่อมันนำไปสู่ชัยชนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะได้เราต้องยอมรับว่าเราเล่นกันได้อย่างย่ำแย่มากในครึ่งเวลาแรก เราผิดพลาดกันเยอะมันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดูย่ำแย่ไปหมดเราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเราเริ่มเรียกความสดชื่นกลับมาผมคิดว่าในครึ่งหลังเรามาพร้อมกับความมั่นใจ นักเตะจ่ายบอลกันได้เร็วขึ้นผมคิดว่าหลังจากครึ่งหลังนั้นผลการแข่งขันมันถูกต้องแล้วใช่เลยเราโดนนำไปก่อนและเรากลับมาคว้าชัยชนะได้สามนัดแต่ถ้าจะให้ดีเราก็ไม่อยากจะตามหลัง เราสามารถทำได้หลายหนในฤดูกาลนี้บางทีเมื่อซีซั่นก่อนมันคือหายนะผมจำไม่ได้ว่าเรา comeback กลับมาได้กี่หนฟอร์มการเล่นนอกบ้านของซีซั่นนี้เท่าที่ผ่านมาก็ถือว่าดีเลยนะ ดังนั้นเมื่อคุณมองในภาพรวมของทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วนี่คือการออกสตาร์ทที่ดีแต่หนทางมันยังอีกยาวไกลเราไม่สามารถที่จะออกสตาร์ทได้ดีเท่านี้อีกในอนาคต ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของแกรี่โอนิลนายใหญ่ของวูฟที่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้และชี้เลยว่าทีมของเขาสมควรจะได้ประตูเหนือกว่าทางลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ เราต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อลดช่องว่างในแง่ของคุณภาพกับลิเวอร์พูลลงมา โอนิลกล่าว ระเบียบวินัย แผนการเล่น และคุณภาพของเหล่าผู้เล่นช่วยให้เราทำแบบนั้นได้ในช่วงส่วนใหญ่ของเกมเลยนะ อย่างไรก็ตามเราไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดตลอด เก้าสิบ นาที และคุณก็ไม่มีทางจะคว้าชัยชนะได้เมื่อทำแบบนั้นในการเจอกับลิเวอร์พูล บางทีในช่วงเวลาที่เราเหนือกว่า เราน่าจะได้ประตูมากกว่านี้อีกหนึ่งหรือสองลูก หากมันเป็นเช่นนั้นเราจะสร้างความกดดันให้กับพวกเขา แต่เรากลับปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไป จากนั้นเราก็เริ่มสูญเสียพลังงาน ทำให้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายขึ้นมาครองเกมได้ แถมพวกเขายังมีการส่งดาร์วิน นูนเยส และหลุยส์ ดิอาซลงสนามมาอีก ในช่วงท้ายเกมเรารู้ดีว่าเราต้องเล่นอย่างอดทนเพื่อจะเก็บแต้ม ซึ่งเราก็ทำได้ดีในตอนที่สกอร์ยังเท่ากันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลครองเกมได้เยอะและคุมเกมได้ แต่เราเองรู้ว่าเราต้องทำอะไร และพูดตามตรงก็คือโจเซ่ซาแทบจะไม่มีจังหวะต้องเซฟเยอะแยะเลยนะ จากนั้นเราก็มีจังหวะหนึ่งที่ตัดสินใจอย่างแปลกประหลาดในนาทีที่ แปดสิบสาม นั่นทำให้เราเสียประตู นับจากจุดนั้นเราก็เจอกับความวุ่นวาย ลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้มากขึ้น และสุดท้ายเราเสียประตูเพิ่ม แต่หากนับเฉพาะแค่ แปดสิบ นาทีแรก ผมคิดว่าเรากดดันและเล่นได้อย่างสูสีกับพวกเขา นั่นถือเป็นความพยายามอันยิ่งใหญ่ของทุกคน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ